ช่วงตัวใส่ปิ๊งนะครับดูจากอันดับในลีกแล้วก็สมเหตุสมผลดีครับเจ้าถิ่นลงเล่นในลีกวันในฐานะเจ้าบ้าน3เกมนะครับชนะรวดกดคู่แข่งไป6ประตูนะครับโดย
สรุปผลวันศุกร์ที่ 5 กันยายนเมื่อวานนี้ใครเป็นยังไงกันบ้างนะครับสรุปผลวิเคราะห์ฟุตบอลในคู่ที่1นะครับ TPS ตูคูนะครับพบกับ EK Nut IF ครับทางเราจัดให้ไปกับเจ้าบ้าน TPS ตูคูนะครับจบเกม TPS ตูคูชนะไปได้อย่างท่วมท้นนะครับ4-0ครับออกมาแบบนี้ตรงเป้าเข้าวินกันไปครับสำหรับคู่นี้สรุปผลวิเคราะห์ฟุตบอลในคู่ที่2ครับเบรวันเดอร์เลอร์นะครับพบกับแอตลนทาวนะครับทางเราร่วมทางไปกับเบรวันเดอร์เลอร์นะครับจบออกมาที่ชัยชนะของเบรวันเดอร์เลอร์ตามคาดนะครับ3-1จบออกมาแบบนี้ก็หวานเจี๊ยบรับทรัพย์กันไปตามระเบียบครับ สรุปผลวิเคราะห์ฟุตบอลในคู่ที่3ครับไอวอรี่โคลสพบกับบรุนดีนะครับทางเราวัดใจไปกับไอวอรี่โคลสจบเกมออกมาที่ชัยชนะของไอวอรี่โคลส1-0ครับออกมาแบบนี้ชนะแต่ก็ไม่เพียงพอสำหรับโจทย์ที่กั้นมานะครับคู่นี้ พลาดไปครับสรุปผลวิเคราะห์ฟุตบอลในคู่ที่4ครับ ยูเครนพบกับฝรั่งเศสนะครับจบเกมผลออกมาที่ชัยชนะของฝรั่งเศสชนะไปได้0-2นะครับจบออกมาแบบนี้ก็ตรงเป้าเข้าวินหวานเจี๊ยบรับทรัพย์กันไปตามระเบียบยินดีด้วยนะครับ เมื่อวานนี้ผลประกอบการค่อนข้างดีนะครับเข้าไป3หลุดไป1นะฮะวันนี้ยังลุยยังสู้กันได้อีกนะครับสู้ๆไปด้วยกันครับทุกคน สวัสดีประชาชนคนชอบลุ้นชมเชียร์ฟุตบอลเช้ายันดึกที่น่ารักทุกท่านนะครับมาพบกับเบียร์ไก่เซอร์นำวิเคราะห์บอลเด็ดคัดเน้นมาฝากทุกท่านอีกเช่นเคยก่อนรับชมรับฟังสิ่งที่น่าสนใจจากทางเรารบกวนฝากกดไลค์กดแชร์สั่นกระดิ่งปิ๊งๆเพื่อที่จะได้ไม่พลาดอัปเดตแนวทางวิเคราะห์บอลสดใหม่ก่อนใครทุกวันครับ และหากท่านใดสนใจช่องทางการลุ้นชมเชียร์ฟุตบอลแบบครบจบที่เดียวทุกลีกทุกรายการและความบันเทิงอีกเพียบนะครับปลอดภัยมั่นใจได้นะครับพร้อมทีเด็ดมาแจกแต่กันทุกวันในกลุ่มชมรมคนชอบคุยฟุตบอลหน้าปากซอยคอย support ให้ทุกท่านตลอดเส้นทางการเชียร์นะครับสนใจร่วมทางไปกับเรา add ไลน์มาที่ @beerks แล้วพบกันในกลุ่มครับ วิเคราะห์บอลเด็ดคัดเน้นจัดไปประจำวันเสาร์ที่6กันยายนมีดังนี้ครับวิเคราะห์บอลคู่ที่1จิปโป้โจเอนซูพบกับลาติ 2 ทุ่มวิเคราะห์บอลคู่ที่2ฮัตเตอร์ฟิลด์ทาวน์พบกับปีเตอร์โบโล 21 นาฬิกาวิเคราะห์บอลคู่ที่3ฟอเรสต์กรีนโลเวอร์พบกับฮาร์ตลีพูลยูไนเต็ด 3 ทุ่ม วิเคราะห์บอลคู่ที่4 FC มาลากาพบกับกานาดา CF ตี 2วิเคราะห์บอลวันเสาร์ไม่เหงาอยู่แล้วนะครับเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาไปเริ่มไปลุยกันเลยครับวิเคราะห์บอลเด็ดในคู่ที่1นะครับเริ่มที่ฟินแลนด์ยัสโคสลีกาลีกรองฟินแลนด์ครับ ระหว่างจิปโป้โจเอนซูครับเปิดบ้านรับการมาเยือนของทีมลุ้นแชมป์อย่างลาตินะครับจิปโป้มี29คะแนนอยู่ลำดับที่6จากการลงสนาม21เกมเท่ากับ FC ลาตินะครับที่มี45คะแนนอยู่อันดับที่2นะครับโดยการไล่จี้จ่าฝูงชนิดที่ว่าหายใจลดต้นคอกันเลยทีเดียวนะครับ Head to Head พบกัน4ครั้งจิปโป้โจเอนซูครับชนะได้1ครั้งครับลาติชนะไป2หนและผลเสมอกันอีก1เกมนะครับทัศนวิเคราะห์ฟุตบอลคู่นี้เจ้านายจัดโจทย์มาที่ลาติดีกว่านิดเดียวครับที่ช่องปอปา2ตัวนะครับออกมาแบบนี้
เพราะว่าคู่นี้เจอกันทีไรสู้กันได้สูสีคู่ขี้กันเหลือเกินครับแต่ด้วยสถานการณ์ของผู้มาเยือนอย่างลาติครับจำเป็นต้องชนะสถานเดียวเพื่อไล่จี้จ่าฝูงอย่าง TPS ตูคูแบบ 9-9 แม้ว่าจิปโป้จะมีฟอร์มที่ไม่ธรรมดาเลยนะครับแต่ด้วยความมุ่งมั่นมุ่งหมายอันมากมายของลาติจะสู้จนชนะเจ้าบ้านได้ในที่สุดครับเกมนี้จัดไปกับผู้มาเยือนอย่างลาติสู้สุดใจครับคู่นี้ติดสูงไปด้วยนะครับ วิเคราะห์บอลในคู่ที่2ครับรายการลีกวันของประเทศอังกฤษนะครับในคู่ระหว่างฮัดเดอร์ฟิลด์ทาวน์อันดับ6มี12คะแนนครับเปิดบ้านรับการมาเยือนของทีมอันดับที่24บ๊วยของตารางนะครับมีแค่1คะแนนจากการลงสนาม6เกมเท่ากันครับ Head to Head 5 เกมล่าสุดพบกันครับฮัดเดอร์ฟิลด์ทาวน์ชนะได้2ครั้งปีเตอร์โบโลชนะได้1หนและผลเสมอกันอีก2เกมครับทัศนวิเคราะห์บอลคู่นี้เจ้าภาพจัดงานไปที่เจ้าบ้านดีกว่าผู้มาเยือนด้วยระยะห่าง1ช่วงตัวใส่ปิ๊งนะครับดูจากอันดับในลีกแล้วก็สมเหตุสมผลดีครับเจ้าถิ่นลงเล่นในลีกวันในฐานะเจ้าบ้าน3เกมนะครับชนะรวดกดคู่แข่งไป6ประตูนะครับโดยไม่เสียสักประตูเลยนะครับในขณะที่ผู้มาเยือนอาการแย่แบบสุดๆครับ6เกมมี1แต้มครับเสียไปถึง11ประตูนะครับโดยกดคู่แข่งได้เพียงแค่2ประตูเท่านั้นนะครับคู่นี้ตัดสินใจไม่ยากครับขอฝากไปฝากความหวังกับฮัดเดอร์ฟิลด์ทาวน์เก่งในบ้านนะครับจัดการบ๊วยได้สบายครับ วิเคราะห์บอลคู่ที่3ครับรายการ English Nation League นะครับคู่ระหว่าง Forest Green ครับ Forest Green Rover จ่าฝูงนะครับต้อนรับการมาเยือนของอันดับ5อย่างฮัตลีพูล Head to Head พบกัน4เกมนะครับ Forest Green ชนะได้2ครั้งครับและเสมอกันอีก2เกมครับฮัตลีพูลไม่เคยชนะได้เลยนะครับทัศนวิเคราะห์ฟุตบอลคู่นี้ลูกพี่ชี้ชัดจัดแจงไปที่ Forest Green Rover ดีกว่าที่ช่อง 0.5/1 นะครับก็ดูถูกต้องตรงเป๊ะกับฟอร์มอันสุดยอดของ Forest Green ครับ7เกม17แต้มชนะ5เสมอ2นะครับไร้พ่ายแก่ผู้ใดในขณะนี้ครับกดคู่แข่งไปถึง14ประตูนะครับเสียแค่4ตุงเท่านั้นโดยในบ้านนะครับ Forest Green ยังไม่เสียสักประตูเลยนะครับแม้ว่าฮาร์ตลีพูลครับฤดูกาลนี้จะยังไม่แพ้ให้ใครนะครับแต่ดูท่าเกมนี้ไม่น่าจะต้านทานความร้อนแรงของจ่าฝูง Forest Green Rover ที่ได้เปรียบด้วยการเล่นในถิ่นตัวเองเป็นเกมถนัด น่าจะจัดการฮาร์ตลีพูลได้ไม่ยากครับ วิเคราะห์บอลเด็ดในคู่ที่4ครับรายการลาลีกา2นะครับของสเปนนะครับคู่ระหว่างมาลากาอันดับ7มี7แต้มครับจากการลงสนาม3เกมนะฮะผู้มาเยือนกรานาดา CF อยู่อันดับที่20ครับมี0คะแนนครับจาก3เกม Head to Head มาลากาชนะไป1ครั้งครับกรานาดาชนะได้2หนและผลเสมอกันอีก2เกมครับทัศนวิเคราะห์ฟุตบอลคู่นี้เจ้าขุนทันกันโจทย์มาที่เจ้าถิ่นมาลากาดีกว่านิดเดียวครับครึ่งท่อนที่ 0.5 นะครับออกมาแบบนี้ ก็ต้องบอกเลยว่าเข้าทางเจ้าบ้านมาลาก้าถ้าวัดกันด้วยฟอร์มณปัจจุบันนะครับมาลาก้าออกสตาร์ทได้ดีเลยนะครับ3เกมยังไม่แพ้ให้ใครนะครับตรงกันข้ามกับผู้มาเยือนครับอย่างกรานาดาเริ่มต้นฤดูกาลได้อย่างน่าผิดหวังครับแพ้รวด3เกมครับเสียไป8ประตูทำประตูคู่แข่งได้แค่2ตุงเท่านั้นนะครับอาการไม่ดีฮะคู่นี้เลือกตามฟอร์มณปัจจุบันขอร่วมทางไปกับทางด้านเจ้าถิ่นมาลาก้าดีกว่ากรานาดาผู้มาเยือนครับ ทบทวน4คู่วิเคราะห์บอลเด็ดคัดเน้นจัดไปทิศทางใดกันบ้างนะครับคู่ที่1ลุยไปกับลาติชนะเพื่อจี้จ่าฝูงครับคู่นี้ติดสูงไปด้วยนะครับคู่ที่2ครับจัดไปกับฮัตเดอร์ฟิลด์ทาวน์ครับในบ้านฟอร์มเด็ดฮะ คู่ที่3ครับอยู่ไปกับฟอเรสต์กินโลเวอร์ครับจ่าฝูงฟอร์มแรงต่อเนื่องครับคู่ที่4ครับร่วมทางไปกับเจ้าถิ่นมาลาก้าครับซ่าในบ้านนะฮะจบไปกับวิเคราะห์บอลเด็ดที่เราจัดมาให้ในวันนี้ชอบคู่ไหนก็อย่าลืมกดไลค์นะครับใช่คู่ไหนก็อย่าลืมกดแชร์ครับสั่นกระดิ่งกลุ้งกลิ้งสนับสนุนช่องเราให้ด้วยนะครับเพื่อเป็นขวัญและกำลังใจให้กับทีมงาน
beer kaiser
ขอขอบพระคุณทุกท่านมาณที่นี้ด้วยนะครับก่อนจากกันครับขอฝากช่องทางการลุ้นที่ปลอดภัยและใจดีมีครบจบทุกลีก มีทีเด็ดมาแจกแตกทุกวันนะครับโดยพี่ๆในกลุ่มชมรมคนชอบคุยฟุตบอลหน้าปากซอยคอยจัดมาให้แตกหวานเจี๊ยบกันในกลุ่มสนใจร่วมทางไปกับเรานะครับแอดไลน์มาที่ @beerks นะครับมีแอดนำหน้าด้วยนะครับหรือหมุดในคอมเมนต์ที่เราปักไว้ให้ก็ได้นะครับแล้วพบกันในกลุ่มครับช่วงนี้ฝนตกหนักทุกวันก็ดูแลสุขภาพกันด้วยนะครับเป็นห่วงทุกท่านเสมอครับดูบอลให้สนุกขอให้ทุกท่านโชคดีนะครับวันนี้สวัสดีครับ